ฝรั่งเนี่ยช่วงปลูกใหม่มีวิธีการดูแลยังไงไม่ให้แมลงระบาดในแปลง มีคำถามจากพี่ๆท่านหนึ่งอะเนาะบอกว่าปลูกฝรั่งได้สองอาทิตย์แล้ว มีวิธีการป้องกันแมลงยังไงในสวนเนาะเพราะว่าฝรั่งเนี่ย แมลงชอบกวน ไม่ว่าจะเป็นเพลี้ยแป้งเพลี้ยไฟลายแดงอะไรพวกนี้ดูในสวนต้มนะ แต่นี่เป็นฝรั่งที่ตัดแต่ง ทำผลผลิตรุ่นใหม่ เริ่มติดผลแล้ว แล้วดูยอดไม่มีแมลงกวน แม้แต่ต้นเดียวเลย จริงๆแล้วอ่ะเราสามารถใช้ตัวนี้ เมทาไลเซียมบิวเรียนะใช้ตั้งแต่เตรียมแปลงได้เลย เพราะแมลงอ่ะจริงๆแล้วเขาชอบไข่อยู่ในดิน การฉีดพ่นเชื้อราพวกนี้ลงดินก็เป็นการตัดตอนวงจรของแมลงได้ดีทีเดียวเช่นกัน เพราะส่วนใหญ่ปัญหาส่วนใหญ่เลยนะแมลงเขาจะไข่อยู่ในดิน แล้วพอเขาฟักตัวเนี่ยเขาก็จะขึ้นมากิน ต้องก็จะใช้ตัวนี้เป็นประจำเลยสำหรับเจ้าตัวเมทาไลเซียมบิวเรียเนาะต้องจะใช้ฉีดพ่นทุกๆเจ็ดวันในช่วงแรกเนาะสักสองเดือนแปดครั้งอ่ะพอหลังจากนั้นแล้วแมลงเริ่มไม่มีกวนในแปลงเราก็ลดปริมาณลด